สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพเนื่องในวันคริสต์มาสก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ นะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับในช่วงคริสต์มาสวันนี้นะฮะแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดปีนี้และปีใหม่ต่อไปนะครับ วันนี้นะครับผมได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวนะครับว่าตอนนี้ตำรวจอัยการร่วมมือกันทำงานอย่างเต็มที่ นะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอธิบดีอัยการคดีสอบสวนนะครับร่วมมือกันทำงาน นะครับแล้วเร็วๆนี้ก็จะมีการจับกุม ผู้ต้องหาเพิ่มนอมินีต่างๆก็จะมีการดำเนินคดีเพิ่ม และคนที่จะถูกดำเนินคดีพวก ความผิดฐานฟอกเงินก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับหลังจากที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉออกมาอะไรต่างๆตำรวจก็มีการปรับปรุงตัวแล้วก็เร่งทำงานรัดกุมมากขึ้น ก็ขอให้ นะ มั่นใจในการทำงานของตำรวจและอัยการนะครับเชื่อว่าเร็วๆนี้จะมีคนถูกจับกุมออกมาอีกเยอะแยะมากมายนะในคดีฟอกเงินนะครับแล้วก็มีการยึดทรัพย์อะไรต่างๆเยอะแยะ มากกว่าที่เป็นข่าวครับ เพราะแหล่งข่าวในทางลึกบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนนี้นะฮะเป็นคนชอบฟัน ก็คือฟันไม่เลี้ยง ใครทำผิดทำอะไรต่างๆนี่ฟันเละเทะฮะเส้นทางเงินไปถึงคนไหนไม่รอดนะครับ นะเดี๋ยวจะมีหลายคนนะครับที่จะต้องติดคุกติดตารางในคดีฟอกเงินเพราะเส้นทางเงินที่ได้จากการสืบสวนสอบสวนนั้นมันค่อนข้างมัดแน่น นะครับและคดีนี้ท่านอธิบดี อัยการนะครับ คณะสอบสวนเนี่ยก็ทำงานเต็มที่ก็ขอให้มั่นใจในการทำงานของตำรวจและอัยการคดีนี้รับรองคดีนี้ต้องเป็นนัดล้างตาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะรับรองจะต้องเอาคนมาติดคุกยึดทรัพย์ได้แน่นอนเพราะที่ผ่านมามีบทเรียนมาหลายหลายหลายบทแล้ว ไม่ว่าจะคดีทัวร์ศูนย์เหรียญไม่ว่าจะคดีหลงจู้สมชายคดีนี้แหล่งข่าวในทางลับ แจ้งผมโดยตรงเลยนะครับว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและ ทางสำนักงานอัยการสูงสุดนั้นเอาจริงเอาจังครับ รับรองครับไม่ผิดหวังครับ เร็วๆนี้ก็จะมีหมายจับออกมาเรื่อยๆและจะมีคนถูกดำเนินคดีมากขึ้น นะผมกำลังติดตามนะครับทั้งตำรวจและอัยการขอให้ตั้งใจเต็มที่ครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรู